ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่สิบหกนะครับผม อี พี วันที่สิบหกนะครับผมสี่โมงแรกนะครับผมสวัสดีวิธีการเปิดคลิปใหม่นะครับผมตอนนี้คือสี่โมงครึ่งนะครับผมเป็นวันที่สิบหกนะครับผมถือว่าเป็น อี พี สิบหกเดือนตุลาคมนะครับผมมือนี้ก็อยู่บ้านกำลังสีกลับยโสธรพี่น้องนะครับผมจะพาไปดู บรรยากาศนะครับผมที่บ้านนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้มานาน นี่คุณพ่อกำลังปลูกสวนอยู่ต้นไม้อยู่พี่น้อง อืม หลังจากที่ไม่ได้มานานดูสิหญ้าขึ้นสีเขียวอลามข้างบ้านพี่น้องงามบอ นี่ มันเนี่ยรถ ตู้มาพี่น้องรถตู้แบนมา หน้าบ้านหน้าบ้าน รั้วหน้าบ้านเสร็จแล้วตอนนี้เหลือทาสี หัวคุณพ่อเหลือทาสีโกกีปะ
ยาวมากเลยค่ะ
ยาวไหมคะเมื่อเรือนจำผวน
สวย
ทำไมทำให้เหมือนกันวะตีเพราะว่าอันเพื่อนอันแบบว่า
คนละคนละชุดเนาะ
แม่มเขาเราชุดละกัน
ค่ะ
อ่าจะทาสีอยู่มันเหลือทาสีเนาะเหลือประดับเหลือใส่นั่นใส่นี่
โอ้ยสวยนะ
อันนี้เสร็จแล้วสวยอยู่เดี๋ยวทาสีแล้วก็ ใส่พวกไอ้มันจะเป็นพวกลายไหม นี่ไม่เสร็จง่าย
มันดูเป็น
เป็นแบบ modern modern
มันดูเป็นส่วนตัวขึ้นมากเลยนะ
modern modern อันนี้หน้าบ้านอันนี้ในบ้านบ้านขออยู่หลังหันพี่น้องในบ้านคุณพ่อที่พี่บ้านฟิเลมา renovate ให้แบบสุดฤทธิ์
ค่ะสวย
เนาะ อุ้ยอยากให้เห็นภาพก่อนและหลังมากเลย renovate สุดฤทธิ์สุดพลัง
ค่ะ
อันนี้เป็นทางเข้าบ้านใช่ไหม
ค่ะ ไม่เข้าเหรอคะ
ฮะ ทำไมไม่น่า อันนี้เป็นรั้วแบบอะไรนะประตูประตูอะไรนะเขาเรียกเนี่ยประตูสูตร แบบแบบ reno แบบว่าเอามาทำเป็นประตูไหม
ค่ะ
นี่พี่น้อง อันนี้หน้าบ้านหน้าบ้านคุณพ่อ
แต่มีสวนต้นไม้สวยอยู่เด้
ก็จะมีสวนพี่น้องก็จะมีสวนบ้านไหนเป็นสวน
สวยอยู่นะ
เช่าไรเช่าสวนอุ้ยสวนตรงนี้น่ารักมันน่ารัก
สวยน่ารัก
อืม เพิ่งเห็ดหัวไหมพี่น้องก็เลยแบบว่าก็ยังบอกให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
อืม มอเตอร์ไซค์พยาบาลเนี่ยเนี่ย น้องโกกีน้องไปขี่ซิเป็นเป็นบอยซิ ขี่เท่ขาถึงไหม
ค่ะหนูจะฮอดไหมคะ
ซื้อมาได้ขี่ประมาณสองสามครั้งนี่แหละ
ค่ะพอด
โอ้ก็เป็นบ่อยอยู่
โอ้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 
คือบ่อยอยู่ ถ้าเธอขี่เธอจะเทียบมานะกระโปรงเปิดเบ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 ิดสุดฤทธิ์
เออเดี๋ยวสิฮัดขี่อยู่
เอาก็เป็นสาวซิงแท้คือทายรูลงเฟซเนี่ย
เดี๋ยวมาเธอหน่ะสิให้ผู้ใดเขาเป็นมาสอนเลยเด้อ
เอามันยากตรงไหน
มันเป็นมันเป็นแบบแบบไม่ใช่ มันเป็นแบบสกูปปี้อะมันเป็นแบบคาด
อืม อุ้ยน้ำตาลดูตรงนี้สวยสวยบ้างเนี่ยนี่เม
สวยจริง
เออ
วิต้นเอียนนะก็มีดอกสีชมพูนะ
ต้นสวนไหน
ต้นทับทิมบอก
อันนี้ข้างบ้านคุณพ่อ
มันบอกก็สวยแค่นี้ไหม
ใส่
เห็นดอกสีชมพูแดงๆไหม
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีใครปลูกเลยนะ
อันนี้เป็นสวนสวนข้างบ้าน เอาไว้เพาะพันธุ์น้องสนิก
ต้นทับทิมหรือเปล่า
ทับทิมกรอบไงคะอะกรอบไงคะ
ที่ว่าที่ว่ามัน ที่ว่ามันที่ว่ามันสิออกเขาเป็นอันเนื้อทับทิมนะ
ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้สวยสวยชอบตรงนี้
แมน เนาะตรงนี้ก็สวย
เป็นเป็นมุมเหมือนอเมซอนเลยอ่ะ
ใช่ อุ้ยเลิศนะ
อืมคุณอาข้างบ้านกับแปลนแลมแปลนดีดี อันนี้นางอะไรทำอะไรนี่อันนี้ม้ามาขุดด้วยเนาะ
อุ้ย
แม่หล่น
บอกไก่ยังอยู่
ข้างหลัง กำลังเชียร์สวนพี่น้องอันนี้บ้านน้ำตาลฝั่งนี้เดี๋ยวจะไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งอยู่คลิปต่อไป อี พี ต่อไป อืม อันนี้จะเป็นกกไผ่กอไผ่พี่น้อง เออ บ้านน้ำตาลบ้านน้ำตาลที่พุ่น บ้านหลังนี้สร้างประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ก่อนผู้ใหญ่บ้านเกิดหรือว่าตอนผู้ใหญ่บ้านเกิดปะก่อนผู้ใหญ่บ้านเกิดไม่กี่ปีหรอก แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้อยู่หลังนี้นะอยู่ในอยู่ในอุดรผู้ใหญ่บ้านอยู่ในอุดร ก็จะเชื่อมหากัน คุณพ่อกำลังทำสวนอยู่ สวัสดีจ้า
ครับ
ทำอะไรอยู่จ้าถ้า เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ช่วงนี้กำลังเฮ็ดสวนพี่น้องกำลังตกแต่งสวนอ้อมบ้านเลย คุณพ่อกำลัง ตกแต่งสวนอ้อมบ้านเลย
เอาใส่กระถางเนี่ย จะเอาใส่กระถางนู่น
อืมอุ้ยแต่ว่าฝั่งฝั่งเมื่อกี้สวยสวยต้นนั้นน่ะแดดมันส่องพอดีพี่น้อง สวย อันนี้ริมในรั้วบ้านเราก็จะมีกระถางต้นไม้อ้อมบ้านเลยเพราะว่าคุณพ่อชอบปลูกต้นไม้มาก ตอนนี้จะเป็นบ้านเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายแล้วตุ้ยเห็นอย่างตุ้ยคือนางเสามองแท้คิดฮอดแฟนบ่อ๋อเพิ่นคิดฮอดกันเพิ่นโทรวิดีโอกันเมื่อเช้านี่เขาบอกเลยเด้อศูนย์เขาบอกก่อน ตื่นขึ้นมาเอ้าโทรศัพท์เพื่ออันข้างสายไว้ปะ เพิ่นข้างสายไว้กับน้องเคส มีมือหนึ่งพี่น้อง <laughs> แล้วเราก็บอกอีกก่อน มีมือหนึ่งมีมือหนึ่งอัน อันไข่เนาะอันย่างกายห้องนางเอ้าห้องตัวนี้คือเปิดไฟฟ้าเลยไปซองเบิงเอ้าประตูล็อกก็เลยซองเบิงกระจกโทรศัพท์ผู้ใดว่างไว้หันแล้วบ่ได้บ่ได้วางสายแบบว่าเพิ่นตั้งไว้นะแล้วเป็นเว้าเอ้านึกว่ามีคนอยู่หันแต่ว่าซองบ่มีคนโทรศัพท์คือตั้งไว้เพิ่นตั้งอันเพิ่นว่าเพิ่นค้างสายวิดีโอคอลเราแบบว่าทิ่มไว้นะเพิ่นไปอาบน้ำเฮ็ดเวียกเพิ่นล่ะพี่น้องติดสายข้างสายไว้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ความเขาอัน เตี้ย ความเขาอันอิหยังก่อน นั่นกันเนาะอยากแบบเออไม่อยากให้แบบ น้องเคสก็กลัวตุ้ยนุ้ยคอกับคนอื่นกลางคืนใช่ไหมล่ะเพราะน้องเคสนอนต่อเวรน้องเคสก็แบบ
ขอเฝ้ากันสุดฤทธิ์สุดเดช
สุด สุดพลังเมื่อเช้านี่น่ะ
แมน
เมื่อเช้านี่น่ะหนึ่งชั่วโมงอ๋อหนึ่งชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงเหมือนด้วยค่ะ
หนึ่งชั่วโมงกว่าพี่ถ่ายรูปอันไว้น่ะอยู่เป็นหลักฐานอยู่
เกือบสอง แมน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนะคะแมน
ใช่ไหมอืมสุดฤทธิ์ พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นรั้วเดียวกันกับคุณพ่อจะเป็นรั้วเดียวกันพี่น้องไม่ได้มีรั้วกันเด้ บ้านน้องโกกิก็สร้างตรงนั้นตรงที่มีห้องน้ำ
ค่ะ
อีกหลังหนึ่งเราก็เก็บเงินก่อน
แต่
ทำบ้านยายเสร็จปุ๊บเก็บไปสร้างตรงนั้นใช่ไหมตรงอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ้งด้วยค่ะพี่น้อง
ไอ้อะไร
เอานี่ดี
แชทลับบ่
เคสนี่ดี
นี่ไงเขามีหลักฐานอยู่เมื่อเช้าเวลาตอนเที่ยง
ก็คุยกันเกือบสองชั่วโมงอยู่นะ
เห็นไหมคุยกันเกือบสองชั่วโมงอยู่อันนี้คือไม่ไม่ได้คุยเด้นางอาบน้ำแล้วนางวางไว้
อ๋อมากมา
เออนางอาบน้ำอาบน้ำถิ่มสายไว้
ก็เป่ากันไหมพี่น้องกันตามภาษาเขานั่นแหละค่ะ
เฝ้ากันสุดฤทธิ์สุดพลังพี่น้อง คำบ้านพี่น้องหยากำลังขึ้นสวยๆดี ถ้าเป็นแบบทำเป็นญาติแต่ตอนนี้จะซื้ออันนั้นมานั้นซื้อพวกอัน ต้นไม้มาวางแล้วก็ทำเป็นศาลานั่งพี่น้องชีสร้างศาลาไว้อยู่ เป็นแบบเอาไว้นั่งถ่ายคลิปชมวิว ถ่ายคลิปชมวิวแต่บ่ใครมาหรอกพี่น้องก็แบบก็มากกับนอนครั้งละคืนนึง เนาะอืม นี่เพิ่นกำลังทำสวน ยันรั่วนี่ก็สิท่าสีอย่างแต่ว่าหันหันแล้วค่อยๆเฮ็ดไปทีละอย่างตอนนี้นะแม่น่ะต้นไม้ต้นเมย
ว่าหันพองูหลอกเสียบบ่
ฮะ
ว่าหันพองูหลอกเสียบตัว
อยู่ไสไปแล้วบ่
ไปแล้ว
งูอะไรนะ
งูเขาเอิ้นงูหลอกเสียบบ่ตัวนั้นแหละ
เตี๋ย
จะมีก่อน
งูป่า
งูปลาบ่
มันยาวดิ
ตัวไล่ๆมันเทียนนี่เนี่ยท่านเนี่ย
ยาวประมาณ
ทำโป้เลยละทำนี่ก่อน
งูปลาใช่ไหมมันฝนตกช่วงนี้
งู งูสะ
ฮะ
งูสะ
งูสาคือ
ไม่ได้ใส่อ่ะ
มีพิษบ่
ไอ้กันนี่ละกำลังมันมาจากน้ำอยู่เนี่ยมันมันเกิดมันหลายก็ตรงข้างหลังบ้านเป็นป่าไง
งูสาคือพันมันชื่อชื่อมันบ่
เอองูสะงูป่างูพวกกันแบบไม่มีพิษอ่ะ
งูป่า มันมันไม่มีพิษดอก
อืม
อืมแต่โอ๊ยยันไปละไม่ใช่กับสักยานนึกเอา
มันจะเป็นงูกับยาคือเก่า
คือเป็นงู
แต่ว่าพูดถึงว่ามันเข้ามาเข้ามาข้างนี้นี่
อืม
เหลือข้างนี้นี่เพราะว่า
ตอนนี้ก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยไงเพราะว่ามันก็ชุกชุมอยู่แล้วแหละหน้าฝน
เพราะว่าตอนตัดหญ้าเมื่อกี้ฆ่าไปตัวหนึ่ง
พายุ
อืมใหญ่บ่
ก็อยู่หลังกำแพงนั่นแหละตรง
มียังบ่
อยู่นั่นแหละเดินตรงไปเนี่ยตรงนี้นี่เลย
งูอหย่างงูป่านี่บ่
ฮะ
เห็นไม่ไม่กำแพงไหมสุดนั่นแหละเดินไปสุดกำแพงเลย
กระแพงหลังบ้านนี่บ่
เออ
ไปอยู่ไหมโกกิ
เข้าไปที่พ่ออยู่บ่นี่
ไม่หรอก
ฉันทำรั้วหมดตั้งหลายแสนนี่ฉันเพราะฉันป้องกันงูนะจะบอกให้
มันแปลนแล้วเนาะมันก็สิบ่มีดอก
พูดถึงว่ามันอยู่เขาข้างๆละ
อุ้ยไปวางขาสมมันกับมูลดินที่เขาเข้าไปงูเนาะบางเถื่อใส่ล่ะ
ติดกำแพงบ่
ที่กำแพงบ่ต้นโกกิฉันคือคนลุกไปฐานแล้ว
โอ้ยจ้ะ
ใส่ล่ะอยู่ไหนโกกิ
บ่เห็นดอกก็สิเป็นซากมันก็สิบ่เห็นดอกตัวมันโตหน่อยแม่นติ
กลัวคนอะไร
โอ้ยพอเห็นดอกเออ
บ่เห็นบ่เห็น
นี่จะทำรั้วปิดตรงนี้อยู่ปิดมานี่
เพราะว่าข้างหลังนี่มันเป็นอันนั้นไง
เป็นอเมซอนเลย
เป็นสระน้ำแล้วก็มีเป็นป่าดงดิบอิหยังก็ว่ากันไปพี่น้อง
มันเป็นป่าหกพี่น้องข้างหลังเป็นป่ารก
แมน
เป็นป่าของที่โรงเรียนพี่น้อง
เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ไม่ได้ค่ะกูบอยู่กูบ้านฉันเนี่ยไม่มีรูนะฉันปิดทุกรูจ้าแล้วก็บ้านยกพื้นอืม
มีอะไรก็ไม่ได้
โครงการล้อมรั้วใกล้จะเสร็จแล้วอีกฝั่งนึงพี่น้องหาเงินก่อน <laughs> เดี๋ยวฝั่งนึงป้าจะเพาะรั้วนี่จะบักหลายแสนนี่พี่น้องบ่ยันหน่อยได้พี่น้องนะโกกี
ที่มันที่มันยาวเนาะมันยาวมัน
มันกว้าง เฉพาะหน้าบ้านนี่ก็เป็นแสนแล้วฟังนี่อีกมันยากเลยพี่น้องพูนะและอีกฝั่งนี่อีกบ้านแล้วก็ไปเรื่อยๆตามศรัทธาตามแรงศรัทธาของพี่น้องป้องไปนี่นะพี่น้อง
บ่มีสาระหน่อยอยู่บ่
อุ้ยลืมข้าวเขาอะไรกันสวีกันดีดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่โดเขาอีกแล้ว
ย่านตะบะฮุงว่าเขาอันเป็นคู่จิ้นเนาะนี่เนาะนี่เนาะศูนย์นี่นี่นี่มันซูมในนานเฉาเว่ยเด้อ
อ้า
ถ้าอยากให้มันถูกนะ ข้างบ้านอ่ะมันมีสามคนที่เป็นเจ้าของอ่ะหนึ่งสองหินตันสามหารสาม
เออน้ำตาลอยู่ไหนวะน้ำตาลก็ทุกวันนี้ก็เป็นเจ๊แล้วก็ต้องหารสามกับพี่บ้านฟินแลนด์นะ
ข้างนั้นมันก็เป็นของไอ้พวกพวกโกกี
รั้วหนามันที่น้ำตาลน้ำตาลต้องเป็นคนอ้อมเด้อ
ข้าง น้ำตาล
ได้ยินไหมเออ
แล้วก็บ๊อบบี้เองแล้วก็พี่สามคนช่วยกัน
ตรงนั้นตรงนั้นมันเป็นที่น้ำตาลน้ำตาลต้องเป็นคนล้อมต้องเอาเงินมาให้พี่ล้อมเอามา
ล้อมบ้านหนูเหรอ
ที่น้ำตาลน่ะ
เพราะว่าฝั่งนั้นอ่ะมันจะล้อมรั้วถ้าน้ำตาล
ล้อมบ้านใครคะบ้านบ้านใครล่ะ
ถ้าถ้าน้ำตาลมีน้ำใจก็ดีถ้าไม่มีก็แล้วแต่
เออเออ
กะหันกันที่ละสามคน
น้ำตาลหารสิบบาทบอก
เออ
หารสาม
น้ำตาลว่าจะหารคนเดียวเลยว่าสันว่าเป็นยังจะจะจะจ่ายเอง
หารสาม
บ่แม่น
วิยาไม่ได้ที่ละช่องอยู่น้ำตาลเฮ็ด อืมนี่นะพี่น้องโอเคเดี๋ยว เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไป อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ส่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ เต้นดู
สวยนะ
ทับทีมกองไงดู
ทำไมน้ำตาลชอบเต้นแบบว่าหนีบขาให้ไปด้วยเหรอ
สังคมดู
เออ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 
สังคมดูสังคมยุคนี้ไพ่สัตว์ดูดีอะไรเอาลองดูหนึ่งสองสาม
สัง
ลองดีๆลองดีๆ
อย่าหัว
กินอยู่นึง
มึงตกขั้นนั้นน่ะ อ่ะ
สังคม ลองมาไหนมันก็ลองมาไหนวะ พี่มีแกซูมหลายอยากอาย
เอา ไม่สูมันเป็นเลนไว
สังคมยุคนี้ ไผอยากดูดีก็ได้ สิดึงขาบีบไหล่เฮ็ดหยังก็ได้ในมือถือ
หนูจะดึงให้ลูกเสางานสีเบี้ยวค่ะ
เดี๋ยวอีก
เขาเงี้ย ประตู
เสางานสีเบี้ยว
โอ้ย
โอเคพี่น้องบ๊ายบายปิดคลิปเนี้ย
บ๊ายบายค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบาย
เราจะหัดโกกีขับรถล้อเวลามาอุดรกีได้ขับพี่นั่งบ้าง
โอเคค่ะ
หวานมากเลยอ่ะ
หวานไหมคะเอามาดูชุดค่ะ ดูกระโปรง
ดูหน้าท้องด้วยค่ะ
วืบ กินชาอูลงแบบอิมพรีค่ะ
ให้แบบพึบเคลียร์ไม่เห็นทันด้วยหรอ
โอ้ยปวด มันสั่น
พระพระเห็นเรื่องแบบพึบจริงๆนะ
ชาอูรงนะคะวันนี้
ไหนลองชิมดิคะ
โอ้กินเยอะแล้วค่ะพี่น้องคะ
ลองชิมแล้ว เป็นไงบ้างคะ
อาจลองชิมให้ดูนะคะ
อืมรสชาติอร่อยที่บ้านฟินแลนด์ชอบ
ชาอูรงสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ
อ่า
เอาเขาอยู่ใส่เนี่ย
เอาพี่วาง
เขาอยู่ใส่เนี่ย
เป็นอย่าง
หลง
คือสีหลง
กินชาอูหลงกันเลยหลง
ว้ายเจอกันคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายค่ะ